บัดนี้สิลำนิทานเด้
นิทานโบราณ
โบราณโบราณ
เรื่องหยังล่ะ
ดาวลูกไก่
ฮะ
ดาวลูกไก่นี่มีอยู่แปดตัว
ดาวลูกไก่
มีแปดตัว
อ้าว
แต่ว่าเหลือเจ็ด
ไปแล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่งไป
ตัวหนึ่งตาตูมตายแล้ว
ตายฮะ
ตายหาเดี๋ยวเหลือเจ็ดตัวอ่าพอได้เบิ้งดาวเอานั่นเด้อพ่อยายเอ้ยได้เด้อเดือกมาเดือกเดือกเดือกผู้เดือกเดือกมาละผู้ดาลาก่อนละผู้ดาลาก่อนไปงอนแสงแง่งตำแล้วก็ผู้ฟังล่ำก็จะได้ยันสายาสากมาแม่เบิกดูหนูขุนแผนนี่ก็
อ้าว อย่าหนูเถอะเว้ย
ก็หนูนี่ละนั่งไปตาหัก
อย่าหนูเถอะ
หนูขุนแผนเนี่ยก็บอกให้โหให้หัวผู้นั้นเป็นดาวหยังเดียวเด้อแม่อะไรไปทั้งอุดรอุดรบอนคุณสโลสร้างกำลังเงยเด้อละง่าห่วงเขินง่าห่วงเขินง่าห่วงเขินง่าห่วงจดประแสงช่องเงยเหงือเบิกนั่นเด้นั่นนานั่นนาเบิกเด้อแม่ละดาผ้าแพร่ฝ่าแพร่ฝ่าบ่ย่ามแจงสองแสงดาวหมูบาทนี่กระซาจากเป็นจากไปเดผ้ายับอับแสงมีเด้อแม่กะสีแดงกวนเหลืองกวนเหลืองงมเมืองมุมเมาเฮาพากันเดินให้แม่นไปเลนไปเหลียงผู้เลียวเห็นหลายบอนเพิ่นอาจารย์ขั้นสมฟังขยายก่อนแต่งให้มาละมาได้ประเดืองดาวก่อนนั่นแล้วบ่สิแกงแหงเจ้าแหงเจ้ามาเลี้ยงใส่หลักใส่คอนเด้อแม่กะสิแกงแหงเจ้าแหงเจ้ามาเลี้ยงใส่หลักใส่ผู้ดาวใส่ห้องห้องย้อนลงตรงโตดสามชาติแหละเออนี่ละมาเบิ่งดาวลูกไก่เอ๊รู้สึกว่ามาล่ำมือนี่รู้สึกว่าสิสำบายกว่ามือใดๆอ่ะ
เป็นยังไง
นางล่ำนี่แหละสำบาย
บ่แม่นเป็นโรคเก่าบ่เนาะ
ก็สิแม่นว่าไก่เขากินบ่ได้น้ำเขา <laughs> มันก็จะเป็นกรรมเจ้าซะว่าว่าเจ้าลอยลอยอะไรอ่ะกูก็เลยสิเป็นขาเฝ้าน้ำเล่าล่ะเอาเบิ่งดาวไหมฟังดาวชมดูก่อนสุนทรท่านกล่าวมาชมมาดูดาวช่างลายอย่างมากมีนู่นดาวเสด็จละแสงเพชรลอยอยู่ดาวเต่าดาวหนูละมองดูอีกทีนู่นดาวหมูชังดาวดังดาวอัวละมองอยู่ตรงหัวละส่องแสงมาคีดาวเล็กดาวขดดาวพุธดวงใหญ่โอ้นั่นดาวลูกไก่เจ็ดดวงพอดีนิทานท่านกล่าวว่ามีตายายอยู่สองคนหากินเลี้ยงตนอยู่ตามพงพีอยู่มาวันหนึ่งพอพระอาทิตย์อัสดงละมีภิกษุหนึ่งองค์มาวันพุธพอดีทั้งสองตายายหวังได้กุศลเลยฆ่าไก่ของตนทำอาหารอย่างดีลูกไก่ทั้งเจ็ดลูกไก่ทั้งเจ็ดลูกไก่ทั้งเจ็ดเห็นแม่เสด็จตายไปจึงโดดเข้ากองไฟหวังพึ่งบารมี เอ้ย โอ้ย เอ้ยน้อ ตายฮอดเจ็ดตัว ตายฮอดแม่ ผู้ดวงดีแม่นพระ
ไปยังได้กินไก่
เอากับพระได้กินไก่ แต่ว่าพระองค์นั้นก็บ่รอด
ตายกัน
บ่
ยัง
เป็นโรคเก่า ที่มาดีที่อยู่ ทัดทัดทัด เอาฟังสอยกับพี่น้องฟังสอย สอยสอยพี่น้องฟังสอย หนูท้องขาวก็ไล่เสื่องหนูผูก ผัวไปแท่งสนุกกับแพ้แต้มเงินเสีย กลับขึ้นมาเสียมาขาของเมียเมียกับเสียปอกเด้ง ต่างคนต่างเก่งเลยบ่ได้ขาของกัน นอนไผ่นอนมั่นเมื่อขึ้นสอดแก้ง ทำไมล่ะ เพราะเราไม่เข้าใจกัน ช่างไม่มีฉันและไม่มีเธอ เพราะเราไม่เข้าใจกันนะเออถึงไม่มีเธอและมีฉันเหมือนพิษโลกหลายทิมแทง
ว้าว
สอยจะว่าข่อยสอยมีสาระบ่
ว้าย
ว่าผัวเมียผิดกันนี่บ่ดีเด้อเขาจะบอกให้
เออ
ห้ามผิดกันบ่ได้ก็ได้
เดี๋ยวนี้ก็ดีเด้เดี๋ยวนี้ดีเด้
เป็นหยัง
โรคโควิดน่ะเขาว่าให้รักรักษาระยะห่าง
เอออันตรายเลย
เออเขาก็เดี๋ยวนอนห่างเมียจังหน่อย เขาเขามาใกล้เขาก็สอกให้เลย
โอ
รัก้ษาระยะห่างที่ล่ะ
โอ
เขาก็บ้อกเลยอย่าเขามาใกล้
เฮ็ดจังได๋บ่
เขาก็ไปนอนนอกบ้าน
โอ้
เมียก็เข้าใจว่าเขารักษา
ไปไปไปนอนข้างนอกกันเถอะ
เออบ่แล้วนอกเลยน่ะหมองอื่นนะ
เนาะหมองอื่นใส่
นอนหมองอื่นนะ
รีสอร์ทพุ่นน่ะ
เออ
นอนกับไผ
อ๋อนี่สอนนอนกระพะบ่
<laughs> ก็นอนกับพระล่ะก็ถามเบิ่ง
เออเขาไป
ก็เป็นความมั่นใจเนาะ
เขาไปรีสอร์ทเมื่อเมื่อนั้นเมื่อนั้นเขาไปอยู่มันต้องเป็นวันเสาร์เนี่ย
โอ
อยู่พุ่นอยู่อันชลบุรีเขาเขาเรียกเขาไป
้ เออเออ เออ
เด็กหน่อยมันรับบางทีละถึงไปสายรับ
ใช่ เออมันกับพี่แป๊บแป๊บแป๊บดอกมัน
เออบอกบอกที่สองก็รับเขาเนี่ย
เออเออ
พุทพุทพุทบอกที่สองรับบอกที่สามรับพุทพุท
เอาคือรับหลายคนแต่
รีสอร์ทเจมมันก็มาบอกมันหาโรงแรมอ๋อออมนี่
<laughs> แสดงว่ามันนอนใส่
ฮะ
ใช่หาดบ่
ปั๊ม
ปั๊มโอ้ เจ้าพ่อซ้ำควายดอก
ไอ้หยัง
ควายนี่นักเลย
เป็นหยัง
โอ้ยออกจากขอนแก่นมาแล้วครับ
เป็นหยัง
ไอ้ออกจากขอนแก่นมาเสียเฮาโนนสาดนี่บ่
น้องสะอาด
เออประมาณจากช่วงตีสองนี่รัวข่อยมา
อยู่สายมือบ่รีรีสอร์ท
นั่นละกกบอบออยู่กกท่านมันไม่รีสอร์ทนี่อยู่กกท่าน ไปจอดเหี่ยว
เจอเนี่ย
ไปจอดเหี่ยว
เออ
ข่อยจอดเหี่ยวกันเพราะต้องข่อยลงไปมันบ่มัน
เออ
ตีสองแล้วผมข่อยไม่รถมาไม่รถอ้อยแลนไกลตอนนั้น
โอ้เป็นตาย่านใช่ปะ
โดนโดนเทนึงโดนโดนขั้นเทนึงก็จอดเหี่ยวก็เสียงว้าว
เออ โอ้
ว้าว
ผีวะ
ข่อยก็ผีบ่ผีแต่ว่าข่อยก็เทิงกลัวกล้ากลัวเนาะข
เออ่
อยก็ถือก้อนหินก้อนสำคัญปั้นนี่แหละ
โอ้
ไหนก็โผล่มากูฟาดตุ๊บได้เด้อว่า
เอา เปี้ยเลยเนี่ยฟาดเปี้ยเลย
โผล่ปุ๊บออกมาหลีหน้าแดงจึงคือโอ้ย
โอ้โหผีผีผีกองกอย
บอบอบอบ่แม่นผี
ผีกองกอย
บ่แม่นบ่แม่น
อีหยังอ่ะ
หมายองผ่านะไม่ผู้ใดบุ ห้า ไปว่าโอ้ยมาหาขวบมันจะมันลำบากลำบน